บ้านทุ่งนากระรอกขอ บอกทุกท่าน
บ้าวัดทรงเสวย
ในเรื่อง
อ๋อไม่บอกก่อน
จังหวัดสุพรรณบุรี นิยายรัก เริ่มจากตรงนี้ขอบอกน้องพี่ทุกท่าน ศรรามเขาเล่น เป็นบุญหนัก บอกท่าน ที่รักทั้งหลาย ลำบากลำบน คนขี่หลังควายไม่เคยสบายปากมัน ปีนี้ฝน ตกชุ่มช่ำ
แฉะ
คงจะมีน้ำทำนา ได้ปักดำกำกล้า ได้ทำนา แล้วนั้น นัดกับไอ้แหวง เอาไว้ จะไป ซื้อ ควายไถนา
วายชี้ตรงนู้นไม่ได้เหรอ้
ตอนนี ก็เลยเวลาไม่มัว รอช้าง แล้วฉัน คืนปล่อยให้สิ้น ฝน ซา กลัวจะทำนา ไม่ทัน
เออ ดีแล้ว